โกรธระหว่างถ่ายทอดสด แพท ณปภาเดือดกลางไลฟ์สด ไม่ให้พีแฟนหนุ่มเช็คโทรศัพท์ลั่นถือว่า เราไม่ใช่คู่กันถ้าคนมันจะไปก็ไปอยู่ดี กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับคุณแม่สายสตรองแพท ณปภาและพีชานนท์ที่ช่วยกันไลฟ์ขายของและดูแลน้องเรซซิ่ง โดยล่าสุดก็โดนจับตาอีกเมื่อมีบทสนทนาในไลฟ์เรื่องการเช็คโทรศัพท์โดยแพท ณปภาได้บอกกับพีชานนท์ว่าให้เลิกเช็คมือถือของตนเอง พร้อมให้เหตุผลว่า หากคนจะไปยังไงก็ไปอยู่ดี ซึ่งมีบทสนทนาดังนี้ แพทจะบอกพีว่าอย่าเช็คโทรศัพท์คือปล่อยจอยกันได้ไหม ในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพทไม่ชอบ feeling นั้นต่อให้พีเช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไปมันไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นปล่อยให้อยู่กันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดด้วยถูกปะ พีชานนท์ก็ถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อะ แพทก็ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมัน fade ไปพอเราไม่เจอพอเราไม่ดู พีชานนท์ถ้าวันหนึ่งแม่ไปทางนั้นจริงๆอะเขาไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลัง แพทถ้างั้นก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเธอเชื่อฉันเธอถ้าคนจะไปมันก็ไป โดยมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ทั้งในแง่มุมของตัวเองประสบการณ์ที่เจอและเห็นด้วยกับแพทว่าคนจะไปก็ไปอยู่ดีเรื่องแบบนี้ห้ามไม่ได้และคนเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด บ้างก็บอกว่าเข้าใจในมุมของพีที่เวลาเป็นแฟนกันก็อยากรู้ทุกเรื่อง และไม่อยากให้ปิดบังอะไร